วันนี้อยู่ที่อกุ้งเผานะครับ ตอนเย็นครับ แวะมาซื้อกับข้าว
หมอเอาเป็นต้มยำไหมจะได้กินกับข้าว
โอ้ต้มยำเดี๋ยวมันจะเผ็ดเด้อ
หรือจะเอาปลาหมึกก็ได้นะคะ เอาเอาปลานิลนึ่งมะนาวหนึ่งค่ะ
เออ อันนี้คืออยู่
เอาข้าวผัดดีกว่านะจากกุ้งเผาเป็นข้าวผัดให้นิชา
ข้าวผัด เออข้าวผัดก็ได้
ได้
เอาที่ไม่เผ็ด
เอาที่ไม่เผ็ดนะเอาเดี๋ยวเอาให้นิชาเอาให้นิเปลี่ยนเปลี่ยนจากกุ้งเผามาเป็นข้าวผัด
อืมอืมเดี๋ยวไม่ขายจะเจ็บท้อง
กุ้งนะคะ
วันนี้แม่ค้าแวะมาที่ อกุ้งเผาบ้านฝางนะครับ มาสั่งอาหาร ร้านนี้อร่อยนะครับ แนะนำเลยครับ อร่อยทุกอย่าง ก็แวะมาทานได้ทั้งกลางวันและตอนเย็น ปิดประมาณ อ่านี่ไงครับ เป็นเมนูอาหารครับ มี ให้บริการตั้งแต่เก้าโมงถึงสามทุ่มนะครับ มีเบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า เก้า หนึ่ง ตองห้านะครับ มี แอดไลน์ไลน์แอดด้วยครับ มาแล้วก็ขอแวะดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ช่วงนี้คนยังไม่เที่ยวกันเท่าไหร่นะครับ ยัง เป็นช่วงเพิ่งเปิดร้านใหม่ๆนะครับ ที่เขาอนุญาตให้ร้านอาหารเปิดได้นะครับ ก็เพิ่งเปิดกัน นะครับ มี เปิดรับลูกค้าแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ลูกค้ายังไม่ค่อยเยอะนะครับ เป็นวันจันทร์ด้วย ยังไม่สิ้นเดือนนะครับเดี๋ยวยังไง ตอนสิ้นเดือนหรือตอนที่มีกิจกรรมอาจจะแวะมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมา ดูกันอีกที ตรงนี้มีปลานะครับ สามารถให้อาหารปลาได้